อืม
อุ้ยเวแล้วเวแล้ว
ถ้าหมดตอนนี้ขี่ไปองค์พระ
ก็ปกติว่าถ้ามีออเดอร์มันก็จะไม่ขึ้นไม่ใช่เหรอแต่ถ้าไม่มีออเดอร์มันจะขึ้นเยอะ
ไม่มีเฮียอะไรเลยต่างหากล่ะ
ไม่ขึ้นเลย
มิติใหม่ไอ้สัตว์
เจ็ดสาม
ส้นตีน
มาแล้วสินะน้ำแดงน่ะ
เฮ้ยเว็บต้องคุยกับมันบ่อยๆว่ะ
ไม่คุยไอ้เฮียไอ้ส้นตีน
ก็เข้ามา
ให้คนอื่นให้คนอื่นเล่นง่ายกว่าเยอะนะ
เข้าใจก็เข้ามา อื้อ
เออ
กัดได้บอกว่าไอ้เหี้ย
เล่น deck อื่น
เออ
deck มีเป็นล้านไอ้เฮีย
ใช่ไหมทำไมเราต้องลำบากเล่น
จริง
ในเมื่อเด็กงอนขนาดนี้
deck ส้นตีน
เปลี่ยนสอง
ต้องมัดเวรไอ้เหี้ยทางนี้
มากกว่าน้ำก่อนห้าไปเริ่มจั่วแล้ว
โอ้วันเลย
ฟังข้างหลัง
เออมือบวกไม่หยุดเลย
ขาดไปครบสี่จุด
ถึงเวลาแล้วแล้ว
งามงาม
เอาเขาตายเธอที่สยามชาร์จหนึ่งชาร์จสอง
สี่สาม
อุ้ยผ่านแล้วครับ
เทคเมื่อไหร่ครับ มือหนึ่งใบไว้ใต้โซเสิร์ชบรรเลงศาสตร์เวทขึ้นมือ
มันชื่อกันจริงเหรอพี่
จริง
มันชื่อบะเลงสามเวทจริงเหรอ
อ่าแวนยี่แปด
อ่าน
เอาไปเลย
เฮีย
เอาไปเลย ปราสาทอะสามได
ผมไม่ได้ตัดเหรอเมื่อกี้อะต่อมา
ลองดูสิลองไหม
อะเข้าเลย
เอาชัวร์ค่ะ
บรรเลงศาสตร์เวทครับ ออเดอร์อะเอามันเข้า soul
เดี๋ยวยังยังตัดไปไกล
soul charge หนึ่ง ขอการ์ดจาก soul หนึ่งใบลงมือ แล้วก็ตัวนั้นจะบวกห้าพันเทคเมื่อลงครับ ถ้าเกิด van เป็นลูทิเชียเปิดสาม
เวลาเลยใช่ไหม อะพีจีพีจีพี่เอาไปเลย
หนึ่งใบยัด soul ที่เหลือยัดใต้กอง
ยืดกลับบวกห้าบาท
เมลตี้ครับ บัตหนึ่งคอหนึ่ง
ขอมือเป็นหนึ่งครับครูครับ
จวนหนึ่ง หมื่น van ครับ
เออเลยละ
เออ
กดจะชาร์จเข้าวิ่งเข้ากันเต็มเลยเหี้ย
เบิ้ล
อ่าไปคาราบาลหนึ่งจุด
ไปครับ
พอหน้าแวน
ไม่มี
ไม่มีเอ่อหมัดไหนวะเนี่ย
นี่คือกี่ใบอะ
อ่าสิบแปดมีบรรเลงสัตว์เวทสองใบบวกห้าพันเทคบวกห้าพันยี่แปดยี่แปดที่
ตีแล้ว สามสาม
van
โอ้โหเนี่ยยูๆอยากเป็นมะเร็งเลย
เทคยูอีกอะโซน
ได้
ยกคาร์เลอร์
โอ้ยสัตว์โอ้ยอะไรวะเนี่ยปัดได้
อ่า
อืม
สิบสี่ยี่สิบสี่สามสิบสี่สี่สิบส
สามสามสองได้
เปิดเจ็ดผ่านเทแล้วกัน
หนุ่มนะหนุ่มหนุ่มนะ
อ่าบวกหมื่นห้า
เออ
อ่า
ไม่คอเลียด้วยว่าเข้าเลย
ไม่
ไอ้เหี้ยโดนขี้
บัตรหนึ่งทิ้งหนึ่ง
มาแล้ว
โชว์หนึ่งใบ
ของกูเราจับขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าเกินยี่สิบยี่สิบฟอนสามสิบห้าสิบ
จิมมี่ เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวกัน
โอเคเออหิวแล้วพี่
ตอนรับรางวัลก็มึงเปิดซองเงือกมันก็ได้
ได้อย่างนี้
เงื่อนไขมีแค่นี้ ได้ LNR เอามาให้กู แล้วมันก็จะอยู่ในเด็กเราได้แหละ
เฮ้ย
ถ้าได้ถ้าได้ก๊อกน้ำหรือ
โอ
Double Flame ขายแล้วหาร
้
จบ
ตายดิ
เฮ้ย เว็บถ้าได้พวกคาร์บอนปล้น
เอาไปเลย
โอเค
อยากได้เฮียอะไรมึงเอาไปเลย
ของกองไปหนึ่งครับ
promo มึงก็หยิบไปเลย
โอเค โอเค
เออ
บวกห้าพันจับสวย
กูจะเอาไปทำเฮียอะไร
ตามนั้น
อีกใบหนึ่งครับ
เทคนี่คาร์บัสตัวสอง
กูมีเต็มเลย
อุ้ยห้าพันครับจับสวย
ทิ้ง
ไอ้เหี้ยจับตัวแต่ทิกเกอร์
เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
กูเป็นคนหยิบมาเองแท้ๆ promo อะมึงจะเอาไปทำไม หยิบไปเลย
สองหมื่นแวนคอสองครับถ้าเกิดกัน
เออ skill นะ
อ่าได้การบิดออเดอร์ครับ
แป๊บนึงนะ ไอ้นี่อยู่ไหน
เข้าโซ่หมื่นห้า
อ่า
อ่า
การ
บวกสองพันนำส่ง
อันนี้มือสามคาร์บัสอันนี้ลุก
นอกจากครับ
โอเค เช็คดอไม่ข้ามจั่ว
ครับผม ครับฮิว
เข้าเทิร์นเอ้ยไม่ตอนนี้สามหมื่น
สอง
กาดครับ
แล้ว
ผ่านแล้วเทิร์นจัวเทคครับ ถ้าจะไลท์เกียร์สามที่เป็นโมจิเชียโซบัสยัดโมจิเชียแทนได้
โอ้ย ตีสามได
ไลท์
สองสามสามไดครับ
โอ้ครับ
ฮิวครับฮิวได้
ไปยโซ
พลังข้างนี้ คีแวนพลังข้างนี้เขาอย่างละข้าง
เอาเดี๋ยว
อะยุยกาถ้าแวน ถ้าแวน
อ่า
อีกฝั่งเป็นสาม
สิบแปด
มีตัวลงแถวเดียวกันบวกห้าพัน
สิบแปดบวกห้าพันยี่สิบสามยี่สิบสามอีกห้าพันยี่สิบแปดสามแปดครับ
ตัวมันจะบวกห้าพัน อะแวนตีครับ บัตหนึ่ง
ใช่ไหม
โจหนึ่งอะ
สิบสิบแปด
บอกงี้ก่อนแวนตีบัตหนึ่งแล้วตัวมันจะทำเทคตามบรรเลงสะบรรเลงศาสตร์เวทที่อยู่ในโซ
สามแปดสามแปดเท่าสองข้างเลย
อ่า
ขออีกสองหมื่น
ตอนเนี้ยมีอยู่สี่ใบสองใบจะได้โจหนึ่งแล้วบวกห้าพันสี่ใบตอนจบ battle จะทิ้งมือหนึ่งลุกแล้วลบหนึ่งได้ ตอนนี้แวนตีสิบแปดครับ
แวน
ผ่านครับ
งั้นผมปล่อย
twin drive ครับเอิร์ธยุยกา second คีครับออแวนเลย
เช็คฮะ เช็คที่ย่อไปฮะ
ครับ ทิ้งมือหนึ่งลุกยี่สิบแปดครับสองคี
ยี่สิบแปดสองคี
หนึ่งได้ครับ
โอเวอร์ลอดชัด
หนึ่งสองสาม
ก็ก็ overlord
สามแปดฮะ
สามแปดยี่แปดตอนนี้เจอเข้า
การพี่รออะไรอ่ะ
โอเค มิดไลท์
ออเดอร์เล่นบาส
หนึ่งกำลังอ่าเอนี่ยืนเท่าไหร่นะ
อ่ายืนแค่สองหมื่น
เอ้ย
หมื่นหมื่นเดียวหมื่นเดียวหมื่นเดียว
หมื่นเดียว อะหมื่นเดียวงั้นตี
อืม
น่ากลัวมาก
เอ่อเท่าไหร่หมื่นกัน
ฮะ
มึง
เท่าไหร่
โอ้โห
ตีข้างหมื่นเดียว
งั้น
เออเบอร์สามโม่หนึ่ง
ปล่อย
อะอันนี้ครับ
นี่บอกว่า
ตี
เฮ้ย
เลทสิบแปดครับ
เฮ้ย
คนนี้เป็นยี่สามยี่สามเทคยากิโซบะครับ
นั่นมันคือ
บอกว่า
ทิกเกอร์
ถ้าในโซมีบรรเลงศาสตร์เวทสองใบจะบวกห้าพันแต่ถ้ามีสี่ใบจะเปลี่ยนเป็นบวกหมื่นห้าแทน
น่าจะคีย์สองเว้ย หรือเปล่าวะ
อ่า
มองไม่แน่ใจ
ที่จะเป็นอ่าสิบแปด
บอก
เอ้ย
ยี่สามบวกหมื่นห้าสามหมื่นแปด
มือสองมือนะ
ตีข้าง
ปล่อยเลย
มันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะข้าง
ถ้าจะกัดทิ้งเลย
เป็นกู
ผ่านเลยครับ
ชัวร์
อ่า โซหนึ่งยก
เริ่มได้จับกลุ่ม
แล้วผ่านเลย
ไลท์
โอเค
เทคตัวหนึ่ง
แวนจั่ว
ขับกองสามโอ้มึงมีเหี้ย
โซสองมือสองสนามสองครับ
สาม
ไปเดียวก็เอา
เขาไม่มีดีท้ายอะสิบแปด
เทคแวน
สามคี
ก็เปิดสอง
ผ่านผ่านผ่าน
ในเดม
ผมเชื่อไม่ได้นะพี่เนี่ยอันนี้พี่นะ
สอง ตัวหนึ่งสาม
แม่หนุ่มแม่
กองสอง แล้วก็
โซสอง
พาโดเดนครับ
ครับ
คาราบาลหนึ่งเทคไปนี้ตัวสอง
ผมเรียกไปแล้วพี่
มึงยืนแค่สิบสามแค่นี้แหละมาติดมาตีดอะ
หนึ่ง
อะ
กินเป็น
กี่ใบแล้ว
ไปนี้
ไอ้
ลูกวินไดครับ
เดี๋ยว
ปรับสอง
แล้วก็คอธรรมดา
เขี่ยไม่ได้
ตัว
อะ ลองนี่ครับสกิล
หมื่นสามตีแวนฮะ
อินเตอร์เซปครับ
แล้วอีกหนึ่งข้าง
มันยัง
สามหมื่นสามตีแวนฮะฮิตเทค
นี่ครับ อุ้ยบอร์ดนี่อะไรกัน
หมื่นสามฮะชาร์จบาร์
อ๋อไม่บวกห้าพัน
ให้มังเถอะพี่
อ๋อไม่ได้
ติ๊กเกอร์ออกมาน้อยมากเลยเนี่ย
มันอันนี้มีแค่สองไดส์
ให้ผมมังเถอะ
หนึ่ง
ออกยี่สามออกยี่สาม
ตีครับ
เนี่ย
ป่ะ มันไม่ได้ออเดอร์แล้ว
ให้ผมมังเถอะพี่
แถวหน้าบวก
ออเดอร์
หนึ่ง
ใครออกสิบลุกมาจะเป็น
ห้าสิบสิบห้า ยี่สิบแถวหน้าบวกสองหมื่น
แวนพลังข้าง
เป็นสิบเท่าเดิม
ไม่บวก ยังไม่ถึงสิบ
อ๋อสิบสี่
ต้องถึงสิบใบก่อนถึงได้บวกทีครับ
สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นสามนะ
ทำสาม
ตกได้
สใจ
หวังเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยสิอีกแก
ทำได้
ไม่อยากใช้บรรยากาศอะโอ
หรือโอเวอร์
้
ที่ข้างนี้
ขอเปิดสามใบยัสโซ
ที่ข้างนี้
ขอเปิดสาม
กัดอะไรกัดได้หมด
แวนเข้าแวนเข้า
ใบยัสโซเหลือใบกอง
อะตีก่อนเลย
โอ้เอาเลย
ของแพทเทิร์นเลยแวนตีครับ
จีเนาะ
บัตหนึ่งจั่ว
ที่เดียวครับ
บวกห้าพันแวนจะออกที่ยี่สิบ
ยี่สิบหกสี่หก
อีอะไรเนี่ย
อยู่ได้
แปด
แหมเมื่อกี้เมื่อกี้ปล่อยก็ไม่ตาย
ยี่สิบแปดสามหมื่นสี่ครับฮิตสกิล
เราต้องคือหมื่นห้า
ไม่ ฮิตคิว
ผ่านแล้ว
คิดเทคตัวหลังใช้โค
ทิกเกอร์
เท
ไลท์
เสิร์ชออเดอร์
ทิกเกอร์สองบาสหนึ่ง
แล้วก็รีทายตัวเอง
อืม ปล่อย
ทวินได้
แม่งเอ้ยของท่านั้นว่ะ
เช็คกัน
ได้เซ็ก
อะเทคนี้ก่อน
ร้านหนึ่งปัดห้าพัน
เสิร์ช
ว้าวเฮ้ย
เสิร์ช
เราทำท่านั้นได้
เอาไปนี้
สกิลโลสอง
กองคิดว่า
ทิกเกอร์รุ่นละหมื่นห้า
ห้าหมื่นหกหมื่น
ไป
แล้วก็ใบนี้
ยี่สิบสามทิกเกอร์รุ่นละหมื่นห้าเด้อ
ก็
ห้าแถวหน้าปัดห้าพันแวนตียี่สิบสาม
ชี้ชี้หมื่นห้า
ยี่สิบแปด
ไอ้ยี่สิบแปดสอง
ยี่สิบแปด
ชี้ชี้หมื่นห้า
พอครับ
นี่
ตีครับ
คีคีพลัง
เท่าไหร่
ปัดได
อันนี้ตีอยู่ที่
นี่ตีเลย
ทิ้งมือหนึ่งใบ
อ่าสิบแปดครับเพอร์โซนายี่สิบแปดทิกเกอร์สามสิบแปดสามสิบแปดเทคสี่สิบ
ยี่สามสาม
ได้ทิ้งได้มา
สามสี่สิบสามบวกอีกหมื่นห้าเทคตัวเอง
อ่าไซเซล ปัดสิบห้า
สี่สามบวกหมื่นห้า
เข้าสู่
ห้าสิบแปดครับสองคี
สัตว์
หกหมื่นสาม
โอเคครับโซบันหนึ่งยก
อย่างงี้
บาส
เอาไปนี้ขึ้นเลย
ยี่สามสองไดที่ก็รุ่นละหมื่นห้า
มือหมดแล้วนี่หว่า
สองไดเข้า
ไม่ต้องนับทีเดียวครับ
ฟอนต์หมื่นห้า
โซหนึ่งครับ
เฮ้ย
ยก
ตอนนี้เพอใช่ไหม
กันเลอร์
เฮ้ยแต่แต่เซลตีเขาแล้วเอ่อ
แฟน
ตีครับ
สี่ห้ากับ
รอ
แรงมาก อะสี่ห้าก่อน อันนี้
เท่าไหร่
อ่าได้ผ่า
ตีอยู่ที่
ยี่ห้ายี่ห้า
ยี่ยี่ห้า
อืม
สี่สิบสี่แปดโอ้โหกิว
อะเทคมาฮะ
เข้าเลย
ทิ้งออเดอร์
ตัวสาม
ต้องตามเทคมา
สองสามได้
ก็คอทิกตากับนี้
ที่บันไดครับเปิดเช็คครับ
ขอเริ่ม
แล้วก็
เปิดเช็คครับคีย์แวนหรือข้าง
ครับ
จุดครับ
ขี้พลังเวน
แล้วก็ยกกาดพัดเลย
โอเวอร์ทิกเกอร์ร้อยล้านเวนโจหนึ่ง
แล้วกูก็ตาย
โดทิกเกอร์พลังข้างนี้ช่วยเหี้ย
เออ
บัตเตอร์ตีสอง
ขาดเยอะอยู่
คาร์บานหนึ่งจั่วสอง
เอา
สับได้แย่มากนะพี่
ขออีกรอบครับ
ทิ้งหนึ่ง
เชี่ยเอ้ยแต่ที่มันไหน
เปลี่ยนเป็น
เฮ้ย
ดีกูต้องเปิดกองหาเนี่ยโอ้โหทิกเกอร์วัตถุฟัก
มือสองโซสองสนามสองใบเดียวก็เอาเอามาก่อน
เล็กขนาดนี้
สอง
ไปสิบสามสามไหน
แล้วก็คอทิสตา
ตอนแรกก็ว่า DCI มันแยกกันแล้วนะพี่สั่งให้มารวมกันอีกเนี่ย
อันนี้ เฮ้ยไม่ได้
แล้วก็โซสอง
ข้ามไปละ งั้นเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขุดไป
โอเค
เล่นกันเฉยๆไม่ได้ซีเรียสเลย
แล้วผมเอา
สิบแปดสามได
นี่เลยมีตัวเดียว
เฮ้ย
อันนี้ขึ้นมา
อ๋อเหยียดแค่
ไปเล่น ลงอารมณ์กันแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไปเล่นเฉยกันแล้ว
เฮ้ย
สิบสิบเอ็ด
ทุ่มมานี่เลยเหรอพี่
พอ
แถวหน้าบวกสองหมื่นห้า
แล้วก็
เอ้ย
แถวหน้าสองหมื่นห้าบวกหนึ่งคี
โอ้ย
ดูตอนเล่น
น่ากลัว
ตอนเล่นเฉย
ของหงกองเข้าครบไปเลยครับ
นี่แบบโอ้โห
เฮ้ย
ครบครบครบเลยนะครบครบทุกอย่าง
พี่เอามากี่ใบพี่เอาแค่กี้เลย
ไม่ได้พอไปแข่งกัน
แถวหน้าบวกสามหมื่นบวกหนึ่งคี
สามหมื่นสามแวนฮะ
เด็กต้นไป
เอฟเทค
เท่ากับสี่สามสองคีครับ
ปิดออเดอร์ครับ บวกหมื่นห้ายัดโซ
สี่
ถ้าในโซมีบรรเลงศาสตร์เวทสี่ใบจั่ว
ฮิวเอาปะ ฮิวได้
แล้วก็อีกหมื่นห้าครับ
พลังนี้
โอเคครับ
ไม่มีแล้ว หมดแล้ว
โอเค
เป็น
damage check
แปดหมื่นแปด
หมื่นแปดเองเหรอ
ตีแวนครับ
สี่หมื่นสามครับ
ให้นับไหม
เป็นสาม
ยี่หกห้าหก
ห้าหก
สองคี
มันจะเป็น
ปล่อยครับ
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
แพ้ทางฉัน
เดทฮาเวส
อันนี้
ห้า
สามสามเอเทค
เดทฮาเวสเดทฮาเวส
ผ่านเทิร์น
เธอหน้าก็ไม่ตายเดินเดินเดินอีกรอบ
เบทฮาเวท
สามสามได
คนบัตรใด เบทฮาเวท
ยังไงเธอหน้าพี่ก็ประกันไม่หมดอยู่แล้วแหละ
ไม่เธอครับ ขอเบอร์สาม
อ่ารู้แล้ว
ยัดหนึ่ง
นี่กล่องมาใบเดียว
เธอหน้าจะได้ดอจัวพีจี โอ้ยเฮียตกแดมตัวพีจีสัตว์รอดแล้ว
เบอร์สาม ยัดหนึ่ง
เอเวอร์สัส
โอเวอร์หาย